เขาบอกมันแม่มี
ไปอย่างนี้เลยเหรอ ลุงก็ไปอย่างนี้เลยเหรอ
น่ากลัวมากเลยอะ
เออ
<laughs> โอเค ทางไปวัดพนมนะ มีรถเมล์ด้วยเหรอ
แล้วแม่ตอนนี้
แม่จะแต่งหน้านิดหน่อย
ถึงแล้วนะครับ Wat Phnom
สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดพนมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยค่ะไป
เราก็จะไปเที่ยวที่วัดพนมกันนะครับ
ซื้อตั๋ว
เราก็ต้องมาซื้อ ticket ก่อน หาค่าเข้าวัดพนมนี่ก็อยู่ที่สามดอลลาร์นะครับสามคนนะครับ คนละหนึ่งดอลลาร์ นี่ครับ ticket ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะ คนละหนึ่งดอลลาร์นะครับ นี่ครับ ticket
สี่สิบเอ็ด
ตอนนี้เหรอ
นี่ครับ
ดีที่มีต้นไม้
ตั้งแต่เรามาอยู่ที่ อ่า พนมเปญนี่เรายังไม่เคยมาเลยนะครับ ตรงทางขึ้นนะครับ ก็จะมีรูปปั้น อ่าพญานาคนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นทางขึ้นอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ
ที่จริงแล้วถ้าเราพูดภาษาเขมรนะ
ทางด้านบนก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะครับ
ไม่ชอบแบบ
นักท่องเที่ยวก็เสียเงิน หนึ่งเหรียญนะครับ โซซาเด ทักเด็กนะ
มา
นี่ก็มัน
เดินขึ้นมานะครับ โอ้โห คือว้าวมาก สวยครับ สวยนะครับทุกคน ใช้ได้ วัดพนมนี่นะครับ เป็น วัดประจำพนมเปญนะครับ เป็นหนึ่งในวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ ของกัมพูชาเลยนะ ก็ตั้งอยู่บนภูเขาสูง อ่า ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ทางขึ้นวัดนะครับ ก็จะเป็นบันไดพญานาคนะ สวยเลย อาคารหลักของวัดพนมนี่ครับ ก็จะเป็นวิหารนะครับ เราไปดูกัน ตรงนี้เป็นวิหาร เราก็สามารถเข้าไปในวิหารได้นะครับ รูปปั้นพระสวยมากนะครับ พระประธานสวยมากนะ
นั่งลงนั่งลง
ทางด้านหลังก็จะมีพระเก่าๆนะครับ เยอะมาก ก็จะมีกลองเก่าอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับก็จะมีพระเก่าอยู่เต็มเลย แต่ที่นี่นะครับก็จะเห็นเอา ตังมาวางอยู่ข้างในเยอะมากเลยนะฮะ นี่มีแบงค์ของอินโดนีเซียด้วย เป็นแบงค์ของอินโดนีเซียไหม
อือฮึ
ตรงรอบๆวิหารนะครับ จะมีเป็นทางเดินนะครับ โดยรอบเลย ก็เสียงดนตรีนี่เสียงระนาดนี่ก็เหมือนระนาดไทยเลยนะครับ ด้านในสวยมากขลังมากนะครับ
ยุง
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ มะม่วงเหรอ ครับตรงนี้เป็นเจดีย์ที่อยู่ ตรงกลางนะครับ ของ Wat Phnom นะครับ
เนี่ยคนโตมากับไอ้
ฝนก็จะมา
ต้นแอปเปิ้ลมันก็แบบนี้แหละ
มันต้องเขาต้องมาจากต้นแอปเปิลเนาะ
มะม่วงท้อง
ครับแม่ก็ดูของที่ระลึกนะครับ อากาศวันนี้ก็ถือว่าร้อนอบอ้าว อุณหภูมิก็สี่สิบกว่าองศาเลยนะครับ ก็ตรงรอบๆก็จะมี สวนสาธารณะนะครับ ซุ้มต้นไม้ไว้ให้คนแบบ นั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เจดีย์นี้น่าจะทาสีใหม่นะครับ ร้อนครับ ร้อนมาก มาดูนะครับคุณแม่ซื้ออะไร ซื้ออะไร
ซื้อโปสการ์ด
คุณแม่ก็ซื้อโปสการ์ดนะฮะ
นี่ไง
ไหน ก็เวลาเราไปไหนนะครับเราก็จะซื้อโปสการ์ดไว้อย่างนี้นะครับ
หืม
เต็มเลยเราไปเที่ยวยุโรปเที่ยวที่ไหนเราก็ ซื้อโปสการ์ดไว้ให้
อุ้ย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 
อ้าวยุนครับครับเจอแมวครับ
อุ้ย ไม่มีอาหารมาให้เลย
น่ารักมากนะครับ
ของจังอะ ลูกจ๋าไม่มีอาหารให้หนูอะ
นะครับเราก็กลับบ้านกันนะครับวันนี้เรามาไหว้ วิหารพระที่ วัดพนมนะครับเพราะว่าเรา มาเรายังไม่เคยมาเลยที่วัดพนมนี้นะครับ
โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ใส่ด้วยค่ะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำแล้วร้อน อุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศานะคะ
อ่าตรงนี้จะเป็นหอนาฬิกานะครับ เวลาตอนนี้ก็บ่ายสอง เป๊ะๆเลยครับบ่ายสองนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเจดีย์นะครับ
โอ๊ย
มา